3 วิธีง่ายที่สุดในการเปิดฝากระโปรงท้ายรถ benz e250 cgi 1 เปิดที่ฝาท้าย ง่ายๆ แล้วก็ดึงปิดแบบนี้จบแล้ว เท่ไหมฮะ ง่ายไหมฮะ ใครๆก็ทำได้ นี่คือความสะดวกสบายของรถ Benz E-Class 2. เปิดจากรีโมทโดยกดรีโมทค้างไว้ แล้วฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ และนี่ก็คือความง่ายอีกหนึ่งวิธี และวิธีที่ 3 ไปเปิดที่ภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับ มันจะมีสวิตช์กดแบบนี้ แล้วก็จบโกโก้แบบนี้เลย
Win Cars ผู้นำต่อต้าน รถย้อมแมว